ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ Adiphat Channel อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประวัตินะครับ ก็เป็นประวัติแล้วก็เนื้อเรื่องของ Friday Mod Starlight Mayhem นะครับ ก็เป็น mod เก่าแล้วเนาะซึ่งเราได้ข่าวว่าจะมีการ remake mod ใหม่นะครับ ก็คือเป็นการ re อันนี้ใหม่หมดเลยนะครับผม reintroduce ใหม่หมดเลยให้มันดูดีขึ้น ก็ เนื้อเรามาฟังในส่วนของเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นดีกว่าครับ ไปดูกันเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ณสถานที่แห่งหนึ่งครับที่เป็นสถานที่แห่งความสงบสุขเนาะก็ได้มีวงดนตรีดนหนึ่งวงหนึ่งนะครับที่มีนามว่า Starlight Mayhem ซึ่งเป็นวงของ ซี เจ นั่นเองนะครับก็ได้มาเล่นคอนเสิร์ตณที่แห่งนี้ แล้วก็เปิดคอนเสิร์ตนะครับผมที่ชื่อว่า Starlight Mayhem ซึ่งก็บังเอิญบังเอิญนะครับที่เจ้าเจ้า บี เอฟ เจ้ากรรม แล้วก็ตัว boyfriend กับ girlfriend ได้อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันนะครับผมทำให้หลังจากนั้นนะครับ ไม่นานครับ ซี เจ ก็ได้เห็นตัวของ boyfriend ได้อย่างชัดเจนครับผมแล้วก็พยายามชักชวนให้ boyfriend ขึ้นมาร้องเพลงกันซึ่ง boyfriend ก็ไม่ได้ปฏิเสธไปอย่างใดนะครับผม boyfriend ยินดีแล้วก็ขึ้นไปที่บนเวทีของ ซี เจ นะครับแล้วก็ ซี เจ เนี่ยได้รู้เรื่องราวของ boyfriend นะครับว่า boyfriend ได้ตบ Daddy Dearest มาซะยับเลยนะครับ เลยทำให้ ซี เจ ตัดสินใจชวน boyfriend ร้องเพลงแล้วก็ประชันดวลเสียงของกันและกันนะครับผมทำให้การต่อสู้ในเพลงแรกที่ชื่อว่า Inverted Ascension ได้กำเนิดเกิดขึ้น หลังจากความพ่ายแพ้ของ ซี เจ นะครับ ซี เจ ก็ได้รู้เลยครับว่า skill ของตัวเองนั้นอ่อนกว่า boyfriend มากมายนะครับ แล้วก็ ซี เจ ได้เผยความลับบางอย่างกับ boyfriend บอกนะครับว่าที่จริงแล้วอ่ะตัวเองอ่ะเป็นนักร้องที่ร้องห่วยแตกที่สุดในกลุ่มแล้ว ในกลุ่มของวงคอนเสิร์ต Starlight Mayhem ซึ่งตัวเองอ่ะเป็นคนที่ร้องห่วยแตกที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้น ซี เจ ครับก็ได้ทำการเชิญคนคนหนึ่งขึ้นมาครับก็คือ Ruby นั่นเองซึ่งได้ฉานะซึ่งฉายานามของเธอก็คือเพชฌฆาตแห่งเสียง เพราะว่าด้วยฝีมือ skill ร้องของเธอที่ถึงขั้นเทพ แต่เจ้าตัวกลับมีความอายในตัวเองนะครับผมเพราะว่าไม่มั่นใจในตัวเอง มีความไม่มั่นใจในตัวเองสูงนะครับก็เลยทำให้เธอไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ด้วยความที่ว่าถูกเชิญมาแล้ว แล้วก็มันไม่อยากจะให้เสียหน้าใช่ไหมล่ะ แน่นอนครับรูบี้ได้รับได้รับคำท้าของ boyfriend นะครับผม แน่นอนครับพ่อแรปเปอร์ของเราชนะอย่างขาดลอยนะครับ ก็นั่นแหละครับรูบี้ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสูงอยู่แล้ว แต่ก็นางก็ได้ทำทุกทุกทุกอย่างแล้วก็ใส่ทุกๆอย่างไปในเพลง Echo นะครับเลยทำให้นางรู้สึกว่าเริ่มจะหมดแรงแล้วเหมือนกันแต่ ซี เจ ก็ได้มาปลอบนะครับว่าเนี่ยเธอทำดีที่สุดแล้วประมาณนี้นะครับผม แน่นอนครับว่า ซี เจ รู้แล้วก็เห็นนะครับว่าการที่ดวลกับ boyfriend แค่คนเดียวน่ะมันไม่สามารถชนะ boyfriend ได้ ดังนั้น ซี เจ ก็เลย tag team กับรูบี้ครับ โดยเป็นการถือว่าเป็นการสองรุมหนึ่งเพื่อที่ว่าทั้งคู่จะสามารถชนะชนะ boyfriend ได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปแบบที่ ซี เจ และรูบี้คิดครับ เกิร์ลเฟรนได้เล็งเห็นว่า boyfriend กำลังถูกกำลังถูกรุมแล้วนะครับ เกิร์ลเฟรนก็เลยตัดสินใจลงไปช่วยแฟนหนุ่มของเธอในการช่วยดวลแรปครั้งนี้เป็นครั้งเป็นครั้งสุดท้ายใน mod ของ Starlight Mayhem ซึ่งเพลงนี้จะมีชื่อว่า Artificial นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เกิร์ลเฟรนน่ะทำมันถูกแล้วครับ ก็คือการที่ว่าลงไปช่วยแฟนหนุ่มของเธอก็เลยจะกลายเป็นศึกระหว่าง ศึกระหว่างแบบสองสอง ถ้ามันเป็นสองต่อหนึ่งอ่ะมันจะเสียเปรียบมากนะครับ นี่คือสิ่งที่ Girlfriend เล็งเล็งเห็นครับ ซึ่งสุดท้ายสุดท้ายแล้วครับผมสองแฟนหนุ่มนี้ก็สามารถชนะ ซี เจ และ Ruby ไปอย่างง่ายดายครับผม เป็นอันจบเรื่องราวแบบ happy ending ซึ่งทั้งสองก็ไม่ได้มีอคติอะไร ซึ่งทั้งคู่นะครับก็ไม่ได้มีอคติอะไรต่อกันนะ ที่เป็นแบบคู่ทั้งคู่ที่เป็นระหว่าง ซี เจ กับ Ruby นะอืมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปคลิปเนื้อเรื่องนะครับผม ก็อยากให้ทำอีกก็บอกได้นะครับไปเจอกันใหม่ฮะบ๊ายบาย